เจ้าได้ คิดดูให้ดี
ความเห็นไม่ตรงกัน ความหวังดีของเจ้าก็ขอรับด้วยใจจะให้ข้ามอบตัวอ๋องแปดนั้น อย่าได้ฝันไปเลย
เจ้าพูดอย่างนี้ก็หมายความว่าเจ้าไม่ให้เกียรติข้า
มันช่วยไม่ได้ แล้วแต่จะคิด
สามหาวนะ
โอ้ยไปไหนของมัน
อาจารย์ใหญ่ครับ ตามหาหลิวเวินซีกับหลิวเซียนไข่จนทั่วไม่พบเลยครับ
ใช่หาไม่เจอเลยอ่ะ
โอ้โห
ปีนี้ถ้าชนะอีกรับรองข้าได้ครบ20 อัน
อาจารย์ใหญ่ครับ
หาพระเจ้า
หาไม่พบเลยอ่ะ
หากันยังไงเราหาไม่เจอ
ผมมันหาที่ไหนล่ะ
มาแล้ว
อาจารย์เก่า
ครับ
พบกันอีกแล้วได้ยินว่าระยะนี้ฝึกศิษย์เข้มงวดมากเลยคิดว่าจะชนะเราได้งั้นหรือเป็นไปไม่ได้
แน่นอนแน่นอนอยู่แล้ว
นี่รู้ไหมข้าชนะมาทุกปีนั่นก็หมายความว่าข้าไม่มีคู่ต่อสู้
เยอะเยอะเยอะมาชอบกินขี้มาหรือไงปากถึงเหม็นขนาดเนี้ย
พึ่งแหละ
อะไรวะเฮ้ยไปเช้าแปรงฟัน
อ้าวถึงเวลาแข่งขันแล้วถึงเวลาแข่งขันแล้ว
แล้วประจำที่โอ้เจ้าเด็กบ้าสองคนป่านนี้ไม่มาอีก
อาจารย์จะเริ่มแข่งแล้วยังหาไม่พบเลยครับอาจารย์ทำไงดีนะครับอาจารย์ครับ
นั่นสิครับทำไงครับ
หาใครก็ได้ลงมาขัดตาทับเอาไว้ก่อนนะหน้าไปเอาลงไปเถอะ
ทำไงดีอ่ะ อ้าวจริงๆ
ผู้เจ้าดูสิฝั่งนู้นแม่ครัวกับพาโลมาตอบปัญหาว่ะน่าสงสารนะ
ฮะ
เริ่มการแข่งขันรอบแรกเป็นการแข่งขันตอบปัญหา ให้แย่งกันตอบปัญหาตอบถูกจะได้1 คะแนน ตอบผิดถูกหัก1 คะแนน แต่ตอบไม่ได้ เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เข้าใจครับ
ให้เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
ปัญหาข้อแรก ให้แต่ง4 ประโยคที่ขึ้นต้นด้วยไป โรงเรียนหมิงตอบ
ไปหน้าไปหลังไปซ้ายไปขวาไปออกไปตกไปเหนือไปใต้
ถูกต้องได้1 คะแนน
ได้ยังไงวะ
ทำไมไม่ตอบทำไมไม่ตอบ
ปัญหาข้อที่2ขงจื้อมีชื่อเสียงทางด้านไหน
ฮะข้าได้เป็นครูสอนหนังสือ
โรงเรียนหมิง ผิดโรงเรียนตรงฟังตอบ
เป็นคนแก่
ถูกต้อง
ไอ้โย
โอ้ยอะไรวะคำตอบแบบเนี้ยข้าก็เป็นของจริงเพราะข้าแก่เหมือนกันใช้ได้ที่ไหน
จริงด้วย
ไม่พอใจหรือไง
ต่อไปเป็นปัญหาชาว บนกำแพงมีตั๊กแตน2 ตัว ตัวผู้ตัวตัวเมียตัวตัวเมียถูกยิงหล่นอยู่บนพื้นตัวผู้ไม่ถูกยิงแต่ก็หล่นอยู่บนพื้นด้วยอยากจะรู้ว่าเพราะอะไรโรงเรียนหมิงตอบ
เพราะว่าพวกมันรักกันเจ้าตัวผู้ตัวนั้นก็ตั้งใจจะบินไปหาตัวเมียนะคะ
ผิด
เพราะมันเวียนหัว
ก็ผิดอีกละหัก1 คะแนน โรงเรียนตรงฟังตอบ
เพราะตัวผู้มัวดีใจตบมืออยู่ดังนั้นเลยยืนไม่อยู่ตกลงมาบนพื้นครับ
ถูกต้องได้1 คะแนน
เย้
ทีนี้ก็ถูก
ยอด อะไรวะปัญหาบ้าๆแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ
ต่อไปเป็นเรื่องประวัติศาสตร์กุบไลข่านเคยพาทหารมองโกล100,000 คนออกศึกเขาตะโกนสั่งให้บุกให้ฆ่าให้ลุยแต่ทหารมองโกลตั้ง100,000 คนไม่เคยทำตามคำสั่งอยากรู้ว่าทำไมทหารทั้ง100,000 คนไม่ทำตาม โรงเรียนตรงฟังตอบ
เพราะทหารมังกรกลัวตายครับ
ผิด โรงเรียนหมิงตอบ
จะตอบได้ไหมใครจะไปรู้ว่าเขาพูดอะไรอ่ะ
ถูกต้องเพราะตอนนั้นกูไพลขานพูดภาษาอื่นผู้ทหารมองโกลฟังไม่เข้าใจได้1 คะแนนเอาไปเลย
โอ้โหหน้าด้านเหลือเกิน
อะไรวะ
จริงๆเลย
เว้ย
ได้ยัง
สุดท้าย เป็นวิชาคณิตศาสตร์ คะแนนตอนนี้9-9ถ้าใครได้คะแนนอีก1คะแนนก็จะเป็นผู้ชนะในรอบนี้อยากทราบว่า1 บวก 1เป็นเท่าไหร่
รู้มึงจะตอบสองเราก็ถูกหลอกนะหลอกไอ้แง่เหรอ
โรงเรียนหมิงตอบ
นี่จะตอบได้เหรอ
ก็เท่ากับสองไม่ใช่เหรอเฮ้ยมันจะง่ายอย่างนั้นเลยหรือ
ตอบไม่ได้ต้องหัก1 คะแนน
ดูสิมันจะตอบยังไง
จานใหญ่1 บวก 1เป็น2ไหมอ่ะ
เฮ้ยถ้าปัญญาอ่อนถ้าหากมันง่ายอย่างนั้นใครจะตั้งเป็นคำถามอ่ะ
โรงเรียนหมิงรีบตอบเร็วจะนับถึง3ต่อไปได้ต้องหัก1 คะแนน
เร็วหน่อยดิเร็ว
2
1 บวก 1เท่ากับ2
ว่าไง
ถูกหรือเปล่าถูกหรือเปล่า
ถูกต้องง่ายๆอย่างนี้เอง1 บวก 1เท่ากับ2ได้1 คะแนน
เป็นลม
9-10รอบนี้โรงเรียนหมิงชนะ
ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อแล้วบอกแล้วไง
ไอเด็กบ้าง่ายๆแค่นี้ตอบไม่ได้
บอกแล้วว่า2 2ไม่เชื่อข้าไอ้บ้าไอ้หลอกกระทั่งข้าบอกแต่แรกแล้วว่า1 บวก 1ต้องเป็น2
นายท่านลำบากท่านแล้วนะนี่เป็นของฝากเล็กน้อยนี่กล้วยหอมชั้นดีข้างล่างยัดไส้
บอกแต่แรก
ถึงว่ารบกวนหน่อยรบกวนหน่อย
ไม่เป็นไรเอาเก็บไว้ดี
รอบต่อไปเป็นการชักเขย่อ
ใครจะชนะฮะ กรรมการว่าไง เริ่มยัง
1 2 3เริ่ม
โอ้โหมันนับไม่มีจังหวะแล้วเว้ย
เฮ้ยยา
ออกแรงหน่อยออกแรงหน่อย
ยา เอาดันไว้
สู้เขา
ดึงเข้าไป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 
สู้
ดึงเข้าไป
เขา
ดึงเข้าไป
ดึง
ดึงเข้าไป
แรงหน่อยออก
ออกแล้ว อ้าวโอ้ยไม่น่าเลย
รอบนี้โรงเรียนตงฟังเป็นฝ่ายชนะ
แย่แน่แย่
ตีข้าทำไมแล้วมาท่อเกี่ยวอะไรกับข้า
มันอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
พูดเดียวกันนะ
เฮ้ย